The thing that we want today is just man. This one or this one in the bag, just a little bit.
ถัก ทอ ย้อมสี เป็นกิจกรรมที่ผสมผสานระหว่างภูมิปัญญา ถัก มัด ผูก ย้อม ซึ่งใช้ในการถักแหและอวนของชาวประมง เข้ากับความพยายามจัดการใบโกงกางที่แห้ง ซึ่งเป็นของเสียชีวภาพ ที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่บางขุนเทียนชายทะเลค่ะ
The white.
We can eat it.
One. Pick one, pick one, the big one.
The big one, the big one.
Net, fish net.
กิจกรรมนี้นะคะ เราจะได้ฝึกการสังเกต ทดลอง เรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงสีของธรรมชาติ ของใบโกงกางที่เรานำมาย้อมค่ะ และได้ออกแบบถักพวงกุญแจเงือกน้อยป่าชายเลนเป็นของตัวเอง กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เปิดโอกาสให้ผู้ เข้าร่วมได้เรียนรู้ทักษะงานหัตถกรรมดั้งเดิม
Just brown, yellow, red line.
แต่ยังช่วยเชื่อมโยงศิลปะการออกแบบและภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เกิดประสบการณ์ที่สนุก มีคุณค่า และน่าจดจำค่ะ หากใครสนใจกิจกรรมดีๆเหล่านี้ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ